สวัสดีครับ MrHotsia เที่ยวสะใจนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี่คือสะดือแม่น้ำโขงนะครับ ก็ตรงนี้อยู่ที่วัดอาหงนะครับ ก็ เอ่อเป็นจุดที่ลึกประมาณ สองร้อย เมตร ในฤดูน้ำ แล้วก็ลึกประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ในฤดูแล้งครับ เขาใช้ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเขาใช้วิธีหย่อนหินเป็นเชือกลงไปเพื่อวัดความลึกของตรงนี้นะครับ ที่เรียกว่าเป็นสะดือแม่น้ำโขงเพราะว่าเนี่ย <coughs> เป็นน้ำมันจะมีแบบวนๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นจุดที่ น้ำลึกลงไประหว่างตรงสาตรงศาลาตรงนู้นนะครับ มาจนถึงตรงนี้เป็นวงยิ่งกว้างก็คือยิ่งน้ำวนลึกมากครับอีกนะครับ ตรงนู้นจะเป็นแก่งอาหงนะครับ ตรงนี้เป็นป้ายเขียนไว้เลยครับว่าเป็นสะดือแม่น้ำโขง ในช่วงที่เป็นการเกิดบั้งไฟพญานาคครับ ก็เกิดตั้งแต่พรหมวิสัยไล่มาจนถึง วัดอาหงตรงนี้ครับ ตลอดแนวเนี่ยก็จะมีเป็น บั้งไฟพญานาคตลอดแนวเลยครับ ส่วนการเกิดสะดือแม่น้ำโขงเนี่ยที่ยาวประมาณสี่แม่น้ำโขงนี่ยาวประมาณ สี่พัน กิโลเมตรนะครับ เป็นยาวอันดับแปดของโลกเนี่ย เขาบอกการเกิดเนี่ยเกิดจากการ ยุบตัวของเปลือกโลกด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดเป็นยุบลงไป สองร้อย เมตรนี่ลึกนะครับ สองร้อย เมตรนี่ โอ้โห พูดไงอะ สองร้อย เมตรเนี่ย หนึ่งส่วนสี่กิโล หนึ่งส่วนห้ากิโล อืม โอ้ ลึกครับ ลึกสนามบอลน่ะ สนามบอลเท่าไหร่ สนามบอลกี่เมตร ความความยาวสนามบอล
ความยาวสนามบอล
สองร้อย เมตรนี่ก็วิ่งวิ่งสองร้อยเมตรอ่ะ โอ้ยาว
รอบสนามบอลอ่ะสี่ร้อย
อืม ครึ่ง ครึ่งสนามบอล ถือว่าลึกครับ ก็ถ้าเกิดใคร ที่มาที่บึงกาฬนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ น่าจะมาแวะเที่ยวนะครับ ไหว้พระด้วยนะครับ ทางซ้ายมือของผมเนี่ยก็คือเป็น วิหารพระพุทธชินราชที่เขาสร้างขึ้นมานะ แล้วก็จุดตรงนี้ครับก็เป็นป้ายเขียนไว้เลยครับว่า สะดือแม่น้ำโขงลึก สองร้อย เมตรนะครับ เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับ จากวัดอาหงครับ จังหวัดบึงกาฬ